I'm walking alone.
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้ลงรูปภาพนะคะ ที่โบเป็นสิวเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องสำอางที่ใช้นะคะ อันนี้เป็นวิเฟตต้านะคะ เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางเนาะ เราจะเช็ดก่อน เช็ดแล้วก็จะไปอาบน้ำค่ะ เรารู้สึกว่าเราชอบใช้ตัวนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าทำให้หน้าเราแบบ คราบเครื่องสำอาง หมดจดมาก ถ้าใครแต่งหน้าเยอะนะคะ ก็อาจจะเช็ดสักสองรอบสามรอบนะคะ นี่เช็ดรอบเดียวแล้วก็ไปอาบน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เช็ดหน้าแล้วนะคะ ตัวต่อไปนี่นะคะ เราจะล้างหน้าด้วยเซตาฟิล ก็เทนะคะ เทเซตาฟิลลงไปใส่มือนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำนิดหน่อย ถูค่ะ ถูทั่ว <laughs> ถูทั่วหน้า แล้วก็ล้างออกค่ะ อ่า แล้วก็จะมาบำรุงด้วยเซรั่ม เซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะของ Biolescence นะคะ ก็จะเป็นเซรั่มทองคำ ก็จะเห็นเม็ดเม็ดเกล็ดเกล็ดทองคำอยู่ข้างในนะคะ ก็จะเทค่ะ ใส่มือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หน้าเราใหญ่เราก็จะเทเยอะๆหน่อยนะคะ ทาลงไปทั่วฝ่ามือเราทาหน้าออก นวดเบาๆค่ะ ให้มันซึมเข้าหน้าค่ะ อันนี้คือตอนกลางคืนนะคะ จบแค่นี้นะคะ อ้าว อาจจะมีทาใต้ตาด้วยนะคะ เนี่ย นี้นะคะ ไม่รู้ของอะไรนะคะ เอ่อ มันได้โปรโมชั่นมาเราก็เลยแลกมานะคะ ก็ทาใต้ตานะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้วิธีการทาใต้ตาไทยเลย แล้วก็ ทาไปทั่วตาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เย็นดีค่ะ <laughs> คืนนี้ก็จบแค่นี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเช้านะคะ ใช้อะไร ตอนเช้านะคะ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าเสร็จก็ใช้ตัวเดิม เซรั่มเสร็จปุ๊บ ก็กันแดดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะใช้ครีมอะไรเยอะ เพราะว่าก็กลัวแพ้ กันแดดเราเป็นของ Bio Essence เหมือนกันนะคะ กับเป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ ยี่ห้อเดียวกัน อันนี้ดีนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อนะคะ เป็นเนื้อมันวาว แต่ว่าไม่มันนะคะ ทาแล้วไม่มัน ทาแล้วก็จะเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ต่อมาถ้าจะออกไปข้างนอกก็ต้องทาแป้งนะคะ เดี๋ยวฝุ่นเกาะหน้านะคะนี่ก็จะเป็นแป้งของดรสมชายนะคะ พับเราก็จะไม่ค่อยใช้เพราะ เราใช้ไม่เป็นนะคะ เราก็จะใช้แปรงค่ะ แปรงนะคะ ปัดปัดปัดทั่วหน้าเลยนะคะ ก็จบแค่นี้สำหรับการรีวิวเวชสำอางของเรานะคะ ที่ทำให้หน้าดีขึ้นมาบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ดีใสกิ๊กเหมือนเกาหลี แต่ก็ ดูดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ